สวัสดีค่ะ อยู่กับลักนะคะ วันนี้ลักจะพามาดูวิธีตอนกิ่งแบบใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นมะกรูด นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ตอนกิ่งมะกรูดแบบใหม่ค่ะ แล้วจะตอนตรงนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้องขูดเปลือกเขาออกก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะขูดเปลือกเขาออกให้หมดรอบต้นเนาะ คือ ความกว้างก็ประมาณขนาดนี้เลยค่ะ ประมาณ2นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ความกว้างของเปลือกที่เราขูดนะคะ ประมาณ2นิ้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ อันนี้นะคะ คือเป็นเศษผ้าหรือว่าเราจะใช้ผ้าอะไรก็ได้นะคะ ผ้าเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เอาไปชุบน้ำเนี่ยค่ะ อันนี้มันแช่อยู่ในน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ จุ่มน้ำ เนี่ยค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้กาบมะพร้าว เราใช้ผ้าเก่าเราแช่น้ำค่ะ พัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พันแบบนี้ ปกติเราใช้ผ้าผืนเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แต่อันนี้เราไม่ตัด เราจะเอาทั้งผืนเลย ใช้เทปดำ พันสายไฟนะคะ มาพันรอบ หรือว่าเราหาเทปอะไรได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เชือกก็ได้นะคะ ถ้าเรา คืออันนี้เรามีอุปกรณ์อันนี้ก็คือจะสะดวกกว่า เราหาอะไรได้ก็ใช้ได้ คือเอามามัดนะคะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะทำแบบนี้เขาเรียกว่า โอบ <laughs> โอบไหมเอ่ย โอบ เอามาหุ้มเนาะเขาเรียกว่าหุ้มเนาะแล้วก็โอบใช่ ความหนาของดินนี่ได้หมดใช่ไหมคะคุณลุง
เอาเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ เท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่ความพอใจแล้วแต่ดินเราเยอะ
อ๋อ ไม่จำเป็นจะต้องบางหนา
เอาหนาๆดี
หนาดีที่สุด ดินมันต้องเปียกน้ำไหม
แล้วก็น้ำลดทีหลังถ้าเอาใส่น้ำก่อนมันจะหลุด
อ๋อ
มันจะห่อไม่ได้
ก็เอาผ้าที่เราชุบน้ำมาไปห่ออีกชั้นหนึ่ง
ห่อไว้ไม่ให้ดินหลุด
ห่อเพื่อไม่ให้ดินหลุด แล้วก็ใช้เทปพันอีกรอบหนึ่ง นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะเนี่ยชาวบ้านเลยเนี่ย ของเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะแล้วเราก็จะใช้น้ำราดเพื่อให้ความชุ่มชื่นกับดินใช่ไหมคุณลุง
ใช่ ให้ดินมันเปียก
อ๋อให้ดินมันเปียกแล้วอย่างนี้มันใช้เวลานานแค่ไหนเราถึงจะรู้ว่าเขาจะออกราก
น่าจะ15 วันถึง1 เดือนน่าจะรากออกหมด
อ๋อ15 วันเหรอคะ
แล้วค่อยมาตัดคลิปต่อ
เดี๋ยวเราจะ เป็นเขาเรียกว่า EP ที่2นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าอีก15 วันค่ะ ว่าเขาจะออกรากหรือเปล่านะคะกดติดตามรักไว้นะคะคือเราจะมาดูกันต่อว่าในการ ตอนกิ่งเนาะเขาเรียกว่าตอนกิ่งมะกรูดโดยการใช้ดินกับผ้าห่อที่ไม่ต้องใช้กาบมะพร้าวแต่การใช้กาบมะพร้าวเราเห็นผลแล้วว่ามันใช้ได้แต่อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไปเจอกันคลิป EP ที่2เนาะติดตามการตอนกิ่งค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ